เลขเด็ดกล้วยน้ำว้าออกปลีที่ยอด คอหวยห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางซื้อลอตเตอรี่ในงวด สอง พฤษภาคม มาให้กับแฟนๆช่อง Dara Gossip ได้ทราบกันนะครับ โดยล่าสุดนั้นชาวบ้านในและนอกพื้นที่ ของจังหวัดอ่างทอง ต้องประหลาดใจนะครับ เมื่อพบว่ามีกล้วยประหลาดออกปลีกับลูกที่ยอด โดยเหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง โดยได้พบกับต้นกล้วยน้ำว้าสูง หนึ่ง เมตรนะครับ ออกเครือที่ยอดและมีผลกล้วยจำนวน และมีผลกล้วยหนึ่งหวี สี่ลูกนะครับ โดยชาวบ้านนั้นเชื่อกันว่า ถ้าแบบนี้นั้นแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางจะมาให้โชคแน่นอน ซึ่งปรากฏว่างวดที่แล้ว เจ็ดเก้า นั้นออกเลขที่บ้านต้องตรงแบบนี้ คอหวยจะพลาดได้อย่างไร โดยเราสามารถนำมาตีเลขได้ดังนี้นะครับ ที่น่าสนใจในงวด สอง พฤษภาคม ก็คือเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็คือออกปลีที่ยอดจำนวน หนึ่ง หวี มี สี่ ผล และยังมีเลขที่บ้านคือ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ไม่แน่อาจจะออกตัวกลับก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม แอดมินเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แฟนๆ โปรดใช้วิจารณญาณครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ